ครับสีพ่นรถยนต์ CPK ครับวันนี้พามาชมสีนะครับเป็นสี บี เอ็ม นะครับอย่างสวยเลยไอตัวนี้มันมีชื่อสีว่า Yas Marina Blue นะครับก็จะเป็นสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับพ่นใน บี เอ็ม เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝาน้ำมันของ เอ็ม สาม นะครับรหัส เอฟ สามสิบ นะครับอ่าถือว่าค่อนข้างสวยและก็ค่อนข้างยากเลยนะครับมันเป็นสีฟ้าแบบมีเกล็ดมุกอยู่ในตัวนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขึ้นให้ชมนะฮะอ่าสบายอยู่แล้วครับงานพวกนี้เด็กๆวันนี้เราก็จะมาขึ้นมือเหมือนเดิมนะครับสีตัวนี้มันมีรหัสสีว่า บี หกแปด นะครับ Yas Marina Blue แต่ผมจะไม่ทำสูตรมานะขึ้นมือดีกว่ามันกว่าเยอะนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก่อนอื่นจัดไปก่อนเลยครับ มุกขาวนะครับ White Pearl ตัวแรกเลยครับผม มันข้นนะครับออกยากนิดนึง และตัวที่สองนะครับสีเขาออกนมๆแบบนี้แน่นอนนะครับมันจะต้องมีขาวนะครับอ่ะขาวครับผม ต่อไปก็เป็น blue นะครับผม เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อ่าน้ำเงินนะฮะ ตัวต่อไปนะครับก็เป็น Transparent Red นะครับหรือ Magenta นั่นเองนะครับผม ตัวนี้มันจะออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับ สงสัยสีเหมือนจะหมดนะฮะ ตัวต่อไปนะครับมันก็จะมีความดำนิดๆนะครับตัวนี้ ก็ใช้เป็นดำนะฮะ อ่าโอเคเรามาเทกาวดูสีกัน อ่า นี่นะครับ คนละเรื่องเลยวะ ออกทะเลเลย มันจะออกเป็นฟ้านะครับที่มันดูขาดม่วงๆแบบนี้เป็นเพราะว่า ไอตัวนี้แม่สีผมหมดนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสีกันไปเปลี่ยนแม่สีกันโอเค เรามาดูกันนะครับพอดีแม่สีตัวนี้นะครับไอหกสองนะครับ Transparent Red นะครับมันหมดนะครับผมจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ก็คือ Magenta นั่นเองนะครับ ผมสามารถใช้แม่สีได้ทุกตัวนะครับผมไม่จำเป็นต้องฟิกว่าต้องใช้ตัวนี้เพราะผมสามารถเอาแม่สีตัวอื่นมาหักล้างกันได้นะครับตัวนี้มันก็สีออกชมพูบานเย็นเหมือนกันนะครับออกออกชมพูมาเจนต้าคล้ายๆกันนะครับแต่ความชมพูแดง ชมพูม่วงมันจะต่างกันนะครับพวกสีพวกนี้แต่ละตัวมันจะมีไม่เท่ากันสมมุติอันนี้มันชมพูกว่าส่วนอันนี้มันม่วงกว่านะครับพอผมใส่ตัวนี้เข้าไปแทน มันเป็นม่วงมันขาดชมพูผมจะเอาแดงไปช่วยพยุงนะครับเพื่อให้มันออกเป็นแดงคล้ายๆตัวนี้นะครับผมสามารถฟิกได้หมดนะครับผมอ่านี่เดี๋ยวใส่เลยดีกว่าเดี๋ยวมายกให้เพื่อนๆดูนะฮะ อืมน่าจะได้แล้ว เพราะไอ้ตัวนี้ที่ผมใส่น้อยเนี่ยมันแรงกว่านะครับมันแรงกว่าตัวนั้นนะ ความเข้มข้นมันจะสูงกว่านะครับแต่สีละแต่ละตัวความเข้มข้นก็จะไม่เท่ากันนะครับ อืม อ่าก็ประมาณนี้ครับผม แทบจะเหมือนเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปพ่นกันดูดีกว่าไปครับ อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ขอบอกเลยนะครับว่าตัวนี้มันไม่ใช่สีเดิมนะครับโอ้โหแม่งทำโคตรยากเลยนะครับผม ก็แผ่นแรกนะครับที่ผมยกแล้วนำไปพ่นนะครับเห็นไหมครับมันจะขาดขาวๆนะครับมันจะดูฟ้ากว่าหน่อยนี่แผ่นที่สองนะครับแผ่นที่ผมจบคือแผ่นนี้นะครับ ก็จะดูขาวๆฟ้าๆเหมือนของเขานะครับ โอ้ทำยากมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องถ่ายกันนะครับให้เห็นกันชัดๆนะครับผม อ่าเรามาดูแผ่นจบกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสีตัวนี้นะครับผมดูแล้วเหมือนเขาเคยทำมาแล้วนะครับเพราะว่า เขาอาบมุกมานะครับโดยปกติแล้วสี Yas Marina Blue ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นมุกแบบอยู่ในตัวนะครับผม อ่า เนี่ยผมก็ทำออกมาถือว่าดูดีนะครับไปซ่อมยังไงก็เหมือนนะฮะ ยังไง แปลงสีนะครับเป็นขั้นตอนเดียวให้เหมือนกับสองขั้นตอนนะครับ ก็ออกมาดูดีนะครับ Yas Marina Blue นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่า มันทำเป็นสีสองขั้นตอนมายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการดูนะฮะ อ่านี่เรามาดูวิธีการดูเม็ดมุกนะครับ นี่นะครับ ไอ้สีตัวนี้นะครับ Yas Marina Blue เนี่ยคือตัวเม็ดมุกของเขานะครับเขาจะไม่ขึ้นลอยหน้าแบบนี้นะครับเม็ดมุกคือเขาจะอยู่ในสีนะครับแต่อันเนี้ยที่เขาพ่นมานะครับเห็นไหมมันจะลอยหน้าชัดเลยนะครับถ้ามุกอยู่ในตัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืมมันจะมีความฉ่ำฟ้านะครับ ส่วนไอตัวมุกอาบหน้านะครับมันจะเห็นเป็นมุกลอยหน้าแทนนะครับไม่ได้อยู่ในชั้นสีนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับมุกมันจะลอยเลยเห็นไหม มันจะดูต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่งานนี้นะครับเขาไปส้มเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าทำเป็นขั้นตอนเดียวได้นะครับถ้าใครอยากให้เอ้ยถ้าจะให้ทำเป็นสองขั้นตอนนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ อืมแต่อย่างนี้ออกมาก็ถือว่าพอก้มแก้มไปได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ